สวัสดีครับ พบกับผมโทนี่ก้องภพนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับผม เนื้อที่1 งาน 38 ตารางวานะครับ ที่อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผม เดี๋ยวเราขับรถไปดูกันเลยนะครับผม บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักประจำอำเภอนะครับผม ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับผม โรงเรียนอนุบาลกู่แก้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปดูตรงที่ดินกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณตรงหน้าบ้านนะครับผม ข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับผม ก็คือติดถนนสองด้านนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นถนนรอบบ้านนะครับผม ถนนสาธารณะนะครับผม มีถนนติดสองด้านเลยนะครับผม แล้วก็มีรั้วกำแพงปูนเรียบร้อยนะครับผม ตรงข้างบ้านนี่ก็เป็นพื้นที่กว้างนะครับผมสามารถสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับผม ตัวบ้านเป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นห้องโถงนะครับผม แล้วก็ข้างนอกนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมีห้องครัวอีกห้องหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับผม แล้วก็ข้างบ้านก็จะมีต้นลิ้นจี่นะครับผมเป็นร่มเงานะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะสามารถเดินเข้าไปในรอบบ้านได้อีกนะครับผม เป็นถนนเส้นเล็กๆที่เข้าไปด้านในนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมขายพร้อมบ้านพร้อมที่ดินนะครับผม เนื้อที่ทั้งหมด 1 งาน 38 ตารางวานะครับผม ขายอยู่ที่ราคา 1,200,000 บาทนะครับผม เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับผม หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักสำหรับให้คนมาเช่านะครับ หรือว่าซื้อไว้สำหรับทำธุรกิจนะครับผม เปิดร้านค้านะครับผม ร้านกาแฟนะครับผม หรือว่าทำธุรกิจอื่นๆอีกมากมายนะครับผม หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับขายเก็งกำไรก็ได้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผม เนื้อที่ 1 งาน 38 ตารางวานะครับ ติดถนน 2 ด้านนะครับผม แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่ข้าราชการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลกู่แก้วนะครับผม โรงพยาบาลชุมชนนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักประจำอำเภอนะครับผม เหมาะสำหรับที่จะซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับผม หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับทำเป็นบ้านพักให้คนมาเช่านะครับผม หรือซื้อทำธุรกิจนะครับผม เป็นร้านค้า ร้านกาแฟ ขายในแหล่งชุมชนนะครับผม หรือว่าซื้อไว้ขายเก็งกำไรก็ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงนะครับผมที่เบอร์ 093-709-9559 นะครับผม แล้วก็รายละเอียดผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโทนี่ก้องภพลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ